อย่าง
แบบ
เอ้ยเข่าลอย
ทำไมรู้แบบนี้ใช่ไหม
เอ้ยเป็นไงเป็นไงจ้าหนึ่งสองมาแล้วฟันศอกดีแหละหนึ่งสองมาแล้วฟันศอกดีฟันมาแล้วสวัสดีครับวันนี้พวกผมโค้ชนายนะครับแล้วก็พี่เนทนะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนมวยไทยให้กับพี่เนท
สวัสดีครับ โอ้มวยไทย
เพราะว่าพี่เนทตอนนี้ต่อยสากลเรียบร้อยแล้วเลยจะสอนอาวุธมวยไทยเพิ่มให้
ได้
โอเคการซ้อมมวยไทยของพี่เนทวันนี้มวยไทยมันมีการฟันศอกมีการต่อยหมัดมีการเตะมีการตีเข่ามีการถีบมีการยกบัง
เหมือนน่ากลัวสำหรับผมนะผมดีใจที่มันต่อยมวยสากล
ใช่ ใช่
เพราะมันต่อยอย่างเดียวแต่พอมีศอกมา
ใช่ คือว่ามวยไทยมันเยอะอาวุธมันเยอะแล้วถ้าเกิดผมสอนพี่เนทแบบว่ารวมกันมันจะจำยาก
น่ากลัว อ่ะ
วันนี้ผมเลยจะสอนพี่เนทแค่ฟันศอกอย่างเดียวพอ
ฟันศอกอย่างเดียว
ใช่ไล่เป็นทีระดับทีระดับไป
ได้
โอเคมาเดี๋ยวผมไปเอาเป้าแล้วก็ให้พี่เนทใส่นวมด้วย
โอเค
โอเคครับการฟันศอกนะครับมันก็คล้ายๆเหมือนการต่อยหมัดนะพี่เนทก็เหมือนถ้าเกิดเราต่อยหมัดแล้วก็ก้าวขาเข้าไปต่อยหมัด 1 2การฟันศอกก็
อ่ะ หนึ่งสอง
ใช่ก็เหมือนกันก้าวไปฟัน แต่มันจะมีหลายวิธีที่ฟันบางคนฟันตรงอย่างนี้บางคนฟันตรงนี้
ก็คือตรง
ใช่บางคนฟันศอกหน้าตรงนี้แต่ผมอ่ะจะฟันแบบว่าเฉียงลงเหมือนตัดไม้อ่ะ
อ่าฮะ อ่ะ
ตัดไม้เฉียงลงเนี่ยปั๊บมันจะคมดีกว่าตัดขวางนี้
อ่าฮะ ก็คืออันนี้ก็ตรง
ใช่
และลงคือแบบนี้
ใช่ครับลงแต่ส่วนมากอ่ะผมจะใช้ลงนี้เลยแต่วันนี้ก็จะสอนให้พี่เนทเหมือนสอนผมแหละคือฟันศอกลง
อ่าฮะ โอเคฟันศอกลง
เฉียงนี้เลยใช่มันจะมีทั้งศอกหน้าศอกหลังเดี๋ยวฟันศอกหลังก่อนแต่การที่เราจะฟันศอกเราต้องมีจังหวะด้วยคือหาจังหวะโดยการต่อยหมัด
โอเค
โอเคเอาลองต่อยหมัดก่อน1 2
โอเค
โอเค1 2 ปั๊บแล้วง้างศอกฟังปั๊บเอาใหม่ฟันศอกมา
หนึ่งสอง ปึ้ง แล้วมันต้องโดนตรงจุดพีคแบบตรงโค้งสุดหรือตรงข้างหน้า
โดนให้อยู่ระหว่างศอกเลยตรงนี้เลยเห็นไหมพี่เนทให้อยู่ระหว่างนี้
โอเคไม่ใช่ว่าตรงที่มันโค้งสุดใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องฟันตรงแบบว่า
มันไม่ใช่แบบ ใช่ไหม
ไม่ต้องขนาดนั้นแค่ฟันให้อยู่ระหว่างนี้พอนี่ระหว่างตรงนี้นี่ระหว่างตรงนี้
โอเค
ระหว่างคอแต่เกิดฟันโดนตรงท่อนแขนนี้ก็ไม่ดีเขาไม่เจ็บเขา
เจ็บ เราเจ็บ
ใช่เราจะเป็นคนเจ็บเองโอเคครับ
แล้วถามหน่อยตัวทีไม่รู้น่าจะมีหลายคนที่คิดเหมือนกันพยายามโดนเหมือนตอนที่ต่อยมัดไหมก็คือโดนหน้าก็พยายามโดนที่เดียวกันไหมหรือ
ใช่ให้โดนจุดเดียวกัน
โดนที่ไหนก็ได้ในหน้า
คือว่ามันอยู่ที่คนจะฟันศอกแม่นหรือไม่แม่นการฟันศอกถ้าเกิดผมต่อยไปปุ๊บแล้วไปฟันที่อื่นเขาอาจจะไม่เจ็บแต่เราแบบว่าเราต่อยโดนตรงนู้นปุ๊บเราก็ต้องฟันตรงนู้น
อ่ะ ที่
ใช่เพราะว่าเป็น balance หรือเป็นจุดที่เราโฟกัสไปแล้ว
ก็คือ เป้าหมายฟันศอกคือเหมือนกันต่อยมัด
ใช่
โอเค
แล้วฟันศอกทุกครั้งเราต้องมีอาวุธนำ
โอเค
โอเคอย่างเราแยบมานำปุ๊บแยบมาปุ๊บ 1 2 ปั๊บปั๊บฟันศอก
ก็คือแยบ แยบ ปะปะ ปะ
ดีแยบมา
ถูกไหมปะ
ปั๊บมา1 2 ปั๊บปั๊บฟันศอกดีแต่ตอนนี้พี่เนทยังฟันแบบว่าอย่างนี้อยู่พยายามกดลงนิดนึง
ปะปะ โอเคก็คือตอนนี้มันตรง
ใช่ดูนะ ถ้าเกิดผมกัดมวยแล้วพี่เนทฟันตรง
โอเค
ฟันตรงปั๊บเห็นไหมมันจะติดแขน
อ๋อแบบบอกง่าย
ใช่มันจะบล็อกง่ายแต่ถ้าเกิดฟันขวางลง เห็นไหมมันจะเข้ากาดพอดีเลย
มันอ๋อมันทะลุกาก็ได้
ใช่มันจะทะลุกาดอย่างนี้เลยผมใช้ในจุดนี้เยอะเอาต่อยมา1 2ปังปังฟันศอก
ปะปะ
ดีเอามา1 2แล้วฟันศอกแล้ว ดี1 2แล้ว ดีโอเคครับยับมาปึ๊บดียับมาปึ๊บหนึ่งสองมาเร็วฟันศอกดีแหละหนึ่งสองมาเร็ว ฟันศอก ดีฟันมาเร็ว ดีฟันมาเร็ว ดีรู้สึกแบบว่าอะไร
โอ้ ก็มันปวดโอ้ดูมันสีแดงเลย
คือ
ฟันศอกไม่กี่ครั้งมันแดงแล้ว
เราต้องฟันให้ศอกมันด้านด้วยให้มันแข็งแรงโอเคอย่างคราวนี้ฟันศอกหน้าศอกหน้ามันจะใช้ได้เยอะ
โอ้ โอเค
บางคนก็ฟันอย่างนี้แต่บางคนคือว่ากระแทกเข้าไปอย่างนี้
เฮ้ย
ฮึบใช่คือว่ามันเข้าง่ายอย่างผมกาดมวย
อ่ะ
พี่เล็กกระแทกมาปึ๊บเห็นไหมมันเข้าง่าย
ปึ้ง ปึ้ง
ใช่แล้วก็ศอกหลังก็ฟันกดตามปั้ง
นั่นคือปั้งปึ้ง
ปึ้ง ปั้งใช่มันคือว่าเจาะคู่ต่อสู้ง่าย
แต่ว่าอาจจะประสบการณ์การต่อยมวยสักคนนะถ้าจะเย็บก็มันต้องก้าวลึก
ใช่
แต่นี่คือยาวมากถ้าจะฟันศอกมันครึ่งหนึ่งคุณต้องเกาลึกมากใช่ไหม
อย่าง ใช่ก้าวลึกอย่างผมอย่างเงี้ยเข้าไปเงี้ยมือต่อเลยมือต่อปุ๊บเราเข้าไปงัดปั้ง
อ่าฮะ ปึ้ง
ใช่
อ๋อ ปึ้ง
เพราะว่ามวยไทยมันไม่เหมือนมวยสากลเพราะว่ามันเอา
อ๋อที่มัน
ใช่มวยสากลมันมีการยืดหลอกยืดหลอกแต่มวยไทยคือว่าอีกอย่างหนึ่งคือการยืนของมวยไทยไม่เหมือนมวยสากลนะ
อ่า
คือมวยไทยก็ยืนอย่างนี้เห็นไหมครับคือว่ายืนหา step นิ่งๆแต่มวยสากลมันจะมีการ footwork ใช่
โอ้ ถ้างั้นคลิปหน้าต้องสอน
ใช่คลิปหน้าสอนมาเอาใหม่
หน้าก็คือแบบนี้
ใช่งัดมางัดมา
ฮะ
เอาใหม่งัดมา
รู้สึกว่าไม่มีพลังเลย
งัดมาแล้วปั๊บดีเอาใหม่งัดมาปึ๊บงัดแล้วฟัน
โอ้ยาก
เอาใหม่เอาใหม่ถอยหลังไปเร็ว
ได้
งัดแล้วฟันนะปั๊บปั๊บดีเอาใหม่งัดแล้วฟัน
โอ้
ดีงัดแล้วฟัน ดีงัดแล้วฟัน ดีเอาใหม่
โอ้ยาก
โอเคเอายับมาก่อนปั๊บดีเอายับมาปั๊บคราวนี้ยับแล้วฟัน
เฮ้ย
เอาใหม่
ไม่ใช่
เอาฟันตรงหลังฟันตรงหลัง
ได้
โอเคโอเคเอางัดยับมาปึ๊บฟัน ดีเอาใหม่งัดยับมาปึ๊บฟันดีนะ ปั๊บดียับมา ดีเอาใหม่ คราวนี้ยับแล้วงัด ปั๊บดี
โอ้ไม่มีอะไรไม่มี
คือว่ามันเหมือนเบานะแต่ถ้าเกิดโดนจริงๆคือว่ามีทั้งแผลแตกมีทั้งอะไร
ฮะ เจ็บ โอ้โหลงมันเหมือนอัปเปอร์คัตแต่มันกลายเป็น
ใช่แต่มันงัด
อู้
แล้วคือว่าอาวุธของศอกเนี่ยมันไม่มีนวมมันไม่มีอะไรป้องกันเลยใช่แล้วผมบอกอย่างหนึ่งคืออาวุธศอกเนี่ยผมน็อกมากที่สุดในชีวิตการต่อย
เหรอ
มวยมาเลยคือว่าต่อยประมาณเอายกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดต่อย50 ครั้ง ฟันศอกน็อกประมาณ20 ครั้ง
โอ้อาวุธเด็ดของโค้ชนาย
ใช่คือว่าผมชอบฟันศอกมาก
อ่าฮะ
คือหมัดอะไรไม่ต่อยนะผมฟันแต่ศอกเนี่ยเลยใช่โอเคครับมาใหม่แล้ว1
ปึ้ง
2มาแล้วฟันศอกมาดีเอาใหม่กดลงนิดนึงกดลงนิดนึงใช่กดลงนิดนึง1
กดลง โอเค
2มา ดีงั้นแหละ1 2มา ดี1 2มา ดีเป็นไงรู้สึกเป็นไง
โอเค
โอเค1 2มาเร็ว
เหนื่อย
ปั๊บเอามาเอา
ติดมวยซะก่อน
ติดมวยซะก่อนเอาคันนี้คือการออกอาวุธของมวยไทยมันไม่ต้องเร็วแต่คือว่ามันแน่นแล้วแรงคือว่าหนึ่งสองปุ๊บเข้ามาฝัง
ปึ้ง
ปั้งกดแรงๆเลยเพราะว่ามันอาวุธพวกเนี้ยมันโดนทีเดียวสามารถน็อกได้เลย
โอเค
โอเคเอาใหม่เอาช้าๆก่อนนะ
ได้
หนึ่งสองมา งัดมาตีแน่กดอย่างนั้นแหละหนึ่งสองมา ตีหนึ่งสองมา ตีโอเคครับเอาเยอะมา
โอ้ แดงเลย
ได้เจ็บได้เจ็บ
ก็โอเคนะ
ก็นี่แหละคือการฟันศอกแต่ว่าผมเพิ่งมาสอนเขาครั้งแรกก็มันอาจจะได้ประมาณนี้แหละ
ให้นายโชว์
โอเคเอาแต่ ทีนี้ต้องรับได้นะ
อย่าฆ่าผม
โอเคต้องช้า
สอนอยากเห็นแบบตัวอย่าง
โอเค เดี๋ยวผมจะฟันให้ดูนะแต่ฟันไม่แรงเพราะว่าพี่เนทเขาไม่เคยจับเป้าด้วยโอเคเอามาได้กันหนึ่งสองเห็นไหมผมจะกดลงเพื่อว่า
แค่นิดเดียวก็มันแม่น
ให้โดนขนาดนี้แล้วถ้าเกิดฟันโดนเต็มๆจะไม่แตกนะ ถ้าเกิดฟันแบบว่าเฉียดๆถึงจะแตก
โอ้
ถ้าเกิดฟันแบบโดนต่างๆปั้งเงี้ยไม่แตกแต่ก็โดนเฉียนๆปักเนี้ยแตกยาวเลย โอเคอ่ะ
หนึ่งเย็บ
ปั๊บปั๊บ
โอ้ เอาไป
ปั๊บปั๊บ
อู้
มันรู้สึกเลยไหมว่าเหมือนมีอะไรจะพุ่งเข้ามาเลย
แล้วตอนที่ฟันปุ๊บมันคือมันใช้เอวเหมือนต่อยใช่ไหม
ใช่เหมือนต่อยแต่แค่ว่าสะบัดหัวไหล่ลงนี่ดูผมสะบัดนะ
เออ
สะบัดลงทั้งเอวเลยปั๊บ
ก็มันเหมือนตอนที่ต่อย
ใช่มันเหมือนกันหมดเลยเหมือนศอกหน้าก็เหมือนแย็บฮะศอกหน้าก็เหมือนแย็บการสะบัดเหมือนกันหมดศอกหน้าฮะ เหมือนบิดหัวไหล่เหมือนกันหมดเลยแค่เปลี่ยนอาวุธ
โอเคมา
โอเค
ฟันศอก หนึ่งสองฟันศอก
โอ้ยเอาแบบแรงๆนะ
ได้
เอาดูแรงๆนะโอเคหนึ่งสองฟันศอกนะ
โอเค
เอาแรงๆนะ
เอาเลย
บางบาง
เอาใหม่
บางบาง
มาสองหน้าสองหน้า
อย่าไปป้าบอกงั้นว่า
โอ้โอเคนึกว่าตอนที่ผมทำมันไม่แรงแต่พอเห็นแบบนี้เข้าใจแล้ว
ใช่มันไม่ได้แรงนะแต่แค่ว่าอาวุธเรามันรับอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเอาหน้าไปโดนอ่ะรู้เรื่องเลย
เทรนเนอร์เน็ตเราเอา combo คือลายมัดรวมกันปล่อยเป็นชุด
โอเค
ก็คือ1 1 2หน้า1 2 2หลัง
โอเค
ที่เดียว พร้อม
1 1 2หน้านะ
1 1 2หน้า1 2แบบนี้แหละนะครับ
นี่แหละครับการเรียนมวยไทยของพี่เนทนะก็เป็นขั้นตอนไป เฮ้ยเอาใหม่หนึ่งสองพันสองเร็วหนึ่งสองพันสอง โอเคแล้วถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วแบบว่าอยากซ้อมแต่ไม่มีเพื่อนซ้อมก็สามารถเล่นลมได้คือว่าภาษานักมวยคือเล่นลมคือว่าอย่างผมไม่มีใครซ้อมผมก็ดูคลิปนี้แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็ฟันศอกไง
หนึ่งสองแล้วก็
ใช่
ฟันศอกลง
การที่เราจะออกไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนก็ได้ถ้าเกิดเราอยากจะออกเราก็สามารถออกเองได้ฮะ ถ้าเกิดไม่มีผมอยู่ก็ซ้อมคนเดียวได้
ซ้อมได้
หนึ่งสองต่อย
ปั๊บ
หนึ่งสองฟันศอก
ปะปะ
ปั๊บ นี่แหละครับคลิปสอนพี่เนทนะก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ผมจะสอนไปเรื่อยๆอันนี้ได้อาวุธศอกแล้วก็เดี๋ยวตีเข่าเดี๋ยวเตะเดี๋ยว
ได้
จระเข้ฟาดหางเดี๋ยวอะไรทุกอย่าง
แบบ
เอ้ยเข่าลอย
ทำไมรู้แบบนี้ใช่ไหม
เอ้ยเป็นไงเป็นไงบอกแล้วนะเดี๋ยวอันตรายนะ
อันนี้ขอพูดตั้งแต่แรกคือไม่มีวันที่ผมจะขึ้นชกมวยไทยจริงๆอันนี้ไม่มีวันแต่อันนี้มาเรียนเพื่อหนึ่งมีอาวุธมีทักษะเพิ่มสองเพื่อออกกำลังกาย
ใช่ ใช่เพื่อร่างกายเราแข็งแรงไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายใครออกกำลังกายไปก่อนนะถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย